สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ กับมนต์รักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดที่รับบทเป็นใครเอ่ย
ก็รับบทเป็นคอนนะคะ เป็นภรรยาของพี่ทัศน์นะคะ ชื่อสอนนะคะ ก็เป็นคนที่จริงๆแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีแหละนะคะ แล้วก็รักครอบครัว แต่ว่าในเรื่องอ่ะก็จะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับคุณต้อมรัชนีกร ซึ่งรับบทเป็นทัพทิมนะคะ ก็ในเรื่องก็ก็เป็นคนดีคนหนึ่งอะค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีแบบใจใจร้อนนิดหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับกับการที่เป็นส่วนหนึ่งของแบบ บทประพันธ์คลาสสิกเรื่องคลาสสิกอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้างพี่
ยังไงนะ
การที่พี่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมนต์รักลูกทุ่งเป็นเรื่องคลาสสิกอะไรเงี้ยสร้างมาหลายรอบ
อ๋อก็จะต้องบอกว่ารู้สึกว่าดีใจมากนะคะ ที่ทางผู้จัดนะคะ ได้ เล็งเห็นศักยภาพของเรานะคะ แล้วก็ได้ให้เรามาร่วมในละครเรื่องนี้ด้วย ซึ่งเรียกว่าเป็นละครที่อมตะจริงๆนะคะ แล้วก็ทำกันมาเอ่อรีเมคกันมาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ยังไงก็อยากจะฝากไว้ว่าปีนี้ยุคสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วเนอะ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็ลองเปิดใจค่ะ ไม่อย่าไปพยายามยึดติดกับกับอันเดิมนะคะ ลองเปิดใจดูว่ายุคนี้มนต์รักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดเนี่ยจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนักแสดงแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะคะ
แต่น้องๆรุ่นใหม่แบบเพิ่งเคยเจอกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ก็น้องๆรุ่นใหม่ก็เพิ่งเคยเจอค่ะ เพิ่งเคยเจอหมดเลย แม้กระทั่งน้องอะไรที่เล่นเป็นลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่งเคยเจอก็จะมียุคยุคเก้าสิบที่เจอกันก็จะเป็นพี่ทัศน์แล้วก็เอ็กซ์แล้วก็ คุณต้อมรัชนีกรแล้วก็พี่จุ๊บแจง
อืม
ค่ะที่เจอกัน
ครับ ก็เอ่อพี่พี่ต่ายได้เข้าเวิร์กช็อปหรือยังครับ
พี่เหรอเอ้ยไม่ต้องเวิร์กช็อปแล้วมั้ง
ก็คือก็คือแบบว่าพี่ก็จะแบบ โซนรุ่นใหญ่ก็จะแบบ ไปซ้อมก็ถ่ายเลย
อ๋อคงคงเป็นเด็กๆคงเป็นเด็กๆมากกว่าหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้คงไม่มีเวลาเวิร์กช็อปอะค่ะเพราะว่าถ่ายอยู่สามเรื่องแล้ว
ตอนนี้น่าจะมีเรื่องสงครามเงินด้วย
สงครามเงินจะ on air สามสิบกคนี้แล้วนะ เวลาสามทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะ ทางช่องอมรินทร์ทีวี แล้วก็ เอ่อลูกผู้ชายไม้ตะพดก็ยังถ่ายอยู่ค่ะ น่าจะสิ้นปีเสร็จ แล้วก็มีมนต์รักลูกทุ่งอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่ายังรับได้อีกนะ
เดี๋ยวว่าตอนนี้คือเห็นพี่ต่ายกลับมาเล่นละครแบบรัวๆเลยเนาะ
จ้ะ
ก่อนหน้านี้ก็ป่านางเสือ
ใช่ป่านหนังสือแล้วก็รักแท้แซ่บหลาย
อืมแต่ว่าตอนนี้คือแบบมันก็เหมือนว่าเป็นมันเป็นจังหวะไหมพี่หรือว่า
ใช่ มันก็อาจจะเป็นจังหวะเป็น timing ด้วยล่ะค่ะ แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่ารับบทแม่อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแม่ที่แบบไม่ใช่แม่แก่ๆหรืออะไรเงี้ย ก็เป็นแม่ที่แบบค่อนข้างที่จะวัยรุ่น ไม่ใช่แม่ที่แบบแก่ง่อมหรืออะไรเงี้ย เป็นแม่ที่แบบ คือเป็นแม่ที่ทันสมัยมากกว่า พี่ไต่คิดว่านะ บทที่ได้รับอ่ะ
แต่ก่อนหน้านี้หลายเรื่องตอนที่พี่เริ่มรับบทแม่เห็นแบบ จะรับบทที่อาจจะเป็นนักแสดงแล้วทำได้หมดแต่ว่ามันจะขัดกับตัวพี่นิดนึงคือจะออกแนวหวานๆหรือเป็นแม่น่าสงสารเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็มีค่ะ แต่ว่าแต่ว่าอย่างลูกผู้ชายไม้ตะพดก็จะเป็นแม่อีกอีกแนวหนึ่ง เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง สงครามเงินนั้นก็จะเป็น hardcore นิดนึง ก็หลากหลายหลากหลายค่ะ
ซึ่งแต่ว่ากับการกับงานที่ทำอยู่ที่ปกตินี่เรา มันต้องจัดตารางใหม่ในที่เพื่อเรารับงานแสดงมากขึ้น
คือจริงๆแล้วคนเรามันมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการจัดระเบียบของการใช้ชีวิตเนี่ยสำคัญมากๆ พี่ต่ายก็ประเมินตนเองอยู่ตลอดเวลา ทุกคนก็จะเห็นพี่ต่ายตามตามโซเชียลของพี่ต่ายอยู่แล้วนะคะ ก็จริงๆก็ไม่ได้ไปไหนหรอก ก็อยู่ห้องแล้วก็เล่นโซเชียลดูข่าวอัปเดตข่าวสังคมต่างๆ แล้วถ้าวันไหนว่างอย่างเงี้ยก็คืออยู่ห้องก็ค่อนข้างเบื่อ แล้วเราพักสักสองวันสามวันอย่างเงี้ยก็ออกร่วม ออกไปช่วยเหลือประชาชนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมันมีความสุขกว่าการนอนอยู่บ้านเฉยๆ แต่ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้จะต้องถ่ายละครอย่างเงี้ย วันนี้ก็จะนอน ก็จะนอนพักให้หน้าอิ่มฟู ไม่ไปไหน
และกับเรื่องธุรกิจขายของอะไรยังทำอยู่ไหม
ตอนนี้นะคะก็จะมีเป็นเอ่อเอ่อจูสเป็นจูสคาเฟ่สายธารอาจจะเป็นน้ำน้ำมะนาวน้ำเพื่อสุขภาพหรืออะไรอย่างนี้ออกมาค่ะวันนี้ก็เอามาแจกเอามาแจกเอามาให้ทดลองชิมกัน เป็นผู้หญิงขายน้ำ <laughs> แต่ว่าคงสักพักอะค่ะ ต้องต้องรอสักพักนึงเพราะว่าช่วงนี้คิวก็ เอ่อค่อนข้างที่จะแน่น แต่ว่ายังยังรับได้อยู่นะ
เยอะอยู่แต่
เออ งานโชว์ตัวงานพิธีกรงานอะไรก็รับได้หมดค่ะ
ครับแต่ตอนนี้แบบพี่ก็ยังสวยสดงดงามเหมือนเดิม
โอ้ขอบคุณมาก
กับกับวัยที่มากขึ้นเรารับไม่ได้นะแต่วัยไอ้กับหน้าตา
คือไม่จริงๆแล้วด้วยวัยด้วยอายุเนี่ยเป็นแม่ได้แล้วจ้า
ใช่
ได้ คือบทนางเอกไม่รับนะคะ ไม่ต้องติดต่อมา
พี่ต่ายดูแลตัวเองยังไงเคล็ดลับไหมแบบเพราะว่าพี่ต่าย้
<laughs> โอ ก
ก็ผ่านมีดหมอมาด้วย
็ ไม่ผ่านมีดหมอค่ะ แต่อาจจะผ่านเข็มบ้าง ก็มีบ้างเนาะเราก็ต้องบอกตรงๆไม่ไม่มีหรอกค่ะว่าใช้ครีมอย่างเดียวแล้วมันจะเป๊ะปัง เพราะว่าพี่ต่ายไม่ใช่ยุคสร้างภาพแล้วพี่ต่ายหมดยุคสร้างภาพพี่ต่ายไม่ไม่แอปอะค่ะ คือทำพี่ต่ายก็ลงให้เห็นว่าแบบอันนี้เอ่อฉีดเอ่ออะไรอะเขาเรียกอะไรอะฟิลเลอร์นะทำ Emface นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันต้องทำค่ะ เพราะว่าเราใช้หน้าตาในในการทำงานเนาะนั่นแหละรูปร่างแล้วก็ดูแลรูปร่างแล้วก็ออกกำลังกายแล้วสิ่งสำคัญนะตอนนี้พอเราอายุมากขึ้นเนี่ย you are what you eat อะการบริโภคอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากๆใช่
แต่แอบแบบว่าในฐานะที่เป็นสื่อและเป็นแฟนก็แบบอยากเห็นพี่ต่ายเล่นบทที่แบบคู่กับมือเยอะๆบ้างเนาะไม่เคยเป็น
โอ้เดี๋ยวอาจจะมีอาจจะมีเร็วๆนี้ อาจจะมีเร็วๆนี้แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ละคร
อ๋อ
เออ
ระวังกัน
อาจจะมีอาจจะมีค่ะ
ตอนนี้ทั้งงานทั้งเอ่อทั้งกิจกรรมทั้งเพื่อสังคมแน่นหัวใจว่างไหม
ไม่คุยละ
จริง อยากรู้หัวใจว่างไหม
<laughs> นี่ถามกี่ปีที่แต่แล้วตอบเหมือนเดิมก็โสดเหมือนเดิม
อืม
เออ เอ๊ะเอ๊ะนักข่าวนักข่าวนี้ตอกย้ำนะเนี่ย
ไอ้คือแบบ
สำนักไหนเนี่ยตอกย้ำนะเนี่ย
อาจจะไม่มีเวลาหรือเปล่าหรือเราปิด
พูดเลย คือไม่ค่ะจริงๆแล้วอยู่กับทีมงานแล้วก็มีความสุขมากๆกลางคืนก็อยู่กับกระต่ายไงวันๆก็คุยกับแม่ซื้อค่ะคุยกับกระต่ายบ้างแม่ซื้อบ้างตกกลางคืนนอนไม่หลับก็ทักหาทีมงานตีสองตีสามที่ก็มีเคสเข้ามาหรืออะไรเงี้ยมันไม่มีเวลาที่ไหนที่จะมาแบบ จิ๊กจ้าจ๋าหรืออะไรเงี้ยไม่มีอ่ะ
อืม
เออหาให้หน่อยสิ
ครับผมได้สุดครับอย่างที่ต่ายฝาก
จ้าก็ขอฝากผลงานละครนะคะ ตอนนี้ก็มีเอ่อเรื่องมนต์รักลูกทุ่งนะคะนะตอนนี้มนต์รักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดนะ ก็อยากให้ติดตามกันนะคะ อาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าเป็นมนต์รักลูกทุ่งแบบยุค ห้าจี นะ อาจจะแบบคล้าวกับทองกวาวแบบไลน์หากัน เออ อะไรอย่างเงี้ยคล้าวกับทองกวาวออกมาออกออกออกมาเต้นแบบว่า TikTok หรืออะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือสงครามเงิน ซึ่งจะ on air วันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ แล้วก็เอ่อเรื่องอะไรกัน ลูกชายแม่ตะพดอีกเรื่องหนึ่งถ่ายทำอยู่ค่ะ แล้วก็ยังรับงานได้อีกนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับแฟนคลับที่ให้กำลังใจ support แล้วก็ฮิวใจกันมาตลอด ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ